วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ ห้าสิบแปด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ในใจมีเต๋า วาจามีคุณธรรม การกระทำดีงาม คือการฝึกปฏิบัติ ประโยคที่สามของบทนี้ที่ว่า ทุกสิ่งพลิกผันได้ ดีงามเป็นเลวร้ายได้ ผู้คนฉงนมาช้านาน ดังนั้น อริยบุคคลจึงมีความซื่อไม่เถรตรง สุจริตไม่ทำลายคน เปิดเผยแต่ไม่ผิดใจคน มีความรุ่งโรจน์แต่ไม่โอ้อวด บอกเราว่า ระหว่างเส้นทางชีวิตสัญจรของคนเรา ต้องฝึกฝนทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพียงเพื่อพัฒนาให้สมบูรณ์ นี่คือทิศทางของการฝึกปฏิบัติ ทั้งยังเป็นการตื่นรู้ในวิถีที่ถูกต้องด้วย เราต้องเป็นผู้ชูคบเพลิง ส่องสว่างให้ผู้อื่น แต่ต้องเป็นสายลมอ่อนและหยาดน้ำฝน ที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งอย่างเงียบๆ หากยึดติดความคิดเห็นของตน เข้ากับผู้อื่นไม่ได้ ผู้อื่นก็จะเข้ากับเราไม่ได้เช่นกัน การปฏิบัติตนต้องฝึกฝนพลังแห่งการกลมกลืนแสง คลุกเคล้าฝุ่นของตน หากมีเหลี่ยมมุมมากเกินไป ผู้อื่นจะกัดเราก็สะดวกมาก มีเพียงสภาวะจิตที่ปรองดอง จึงก่อเกิดสถานการณ์ที่ปรองดองได้ หากในโลกนี้มีงานที่สามารถกระตุ้นจิตใจเราได้ ทำให้อารมณ์เราหวั่นไหว สาเหตุของโรคมิได้อยู่ภายนอก การที่คนเราถูกรบกวนได้ เพราะคลื่นพลังงานของเราในขณะนั้น ขานรับกับพลังงานของอีกฝ่าย จิตใจคนเราคือหอส่งสัญญาณ ทุกครั้งที่เกิดความคิด ล้วนเป็นการก่อกวนบ่อน้ำในจิตใจ เมื่อเกิดวงคลื่น พลังที่ตรงกันข้ามจะย้อนกลับ อันที่จริง นอกจิตใจไม่มีสรรพชีวิต มีเพียงสภาพของสรรพชีวิต เราใส่แว่นอะไรมองโลก โลกจะแสดงให้เราเห็นสิ่งที่อยากเห็น ต้องกล้ารับผิดชอบทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้ ยิ่งเป็นโลกที่วุ่นวาย ยิ่งมีอริยบุคคลเกิดขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นความสมดุลอย่างหนึ่ง พวกเขาแฝงตนอยู่ในทุกสาขาอาชีพ ใช้การทำจริงมาปลุกมโนธรรม สันทัดการเปลี่ยนแปลงสรรพชีวิต ช่วยให้ผู้คนกลายเป็นเสาหลักของประเทศ และชีวิตตนได้มากยิ่งขึ้น อริยบุคคลที่แท้จริง ล้วนเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ที่ไม่เปิดเผย ไม่โอ้อวดตนเองไปทั่วเด็ดขาด คนที่ชอบแสดงความสามารถของตน ชอบพูดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ มิใช่อริยบุคคลแน่นอน อันที่จริง สิ่งที่อริยบุคคลมีอยู่ มักมิใช่ชื่อเสียง ผลงาน หรือความสดใสสวยงาม สิ่งที่เขาแบกไว้ คือความยากลำบาก ในการช่วยเหลือผู้คนให้หลุดพ้น ทั้งยังมีความไม่เข้าใจ และการใส่ร้ายป้ายสีของชาวโลก สำหรับผู้ฝึกปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ จะสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจของตนได้อย่างไร ก็อยู่ในสิ่งที่แบกรับไว้นั้นเช่นกัน ไม่มีใครเกิดมาแล้ว แบกรับหน้าที่ใหญ่ได้ทันที ความสำเร็จทั้งหลาย ล้วนมาจากการฝึกฝนหลอมหล่อ เต้าเต๋อทั้งหลาย ล้วนฝึกฝนมาจากการทำงาน บางคนกล่าวว่า การฝึกฝนเต๋ายากที่จะถึงสภาวะสูงสุดได้ อันที่จริง อริยบุคคลมิได้เป็นมาตั้งแต่เกิด เมื่อเปรียบเทียบกับคนทั่วไป เขาเพียงแต่ฝึกฝนอบรมคุณธรรมล้ำลึก เพิ่มการยืนหยัดเป็นเวลายาวนานเท่านั้นเอง เต๋าที่ยิ่งใหญ่เรียบง่ายที่สุด การฝึกฝนเต๋าคือการทำงานทุกเรื่องมีเต๋าอยู่ในใจ ในวาจามีคุณธรรม และการกระทำมีความดีงาม เรื่องเช่นนี้ ทุกคนล้วนสามารถทำเรื่องหนึ่งได้ทันที ซึ่งไม่ยากเลย แต่มีเรื่องมากมายที่ยืนหยัดได้จะเป็นตำนาน หากละทิ้งจะกลายเป็นเรื่องน่าขำ โจทย์ยากที่สุดของชีวิตมิใช่ตัวปัญหา แต่เป็นการตัดสินใจที่จะเผชิญกับความยากลำบาก เหตุผลจะดีอย่างไรก็ต้องปฏิบัติ จึงสามารถหลอมรวมเป็นร่างเดียวกับตนเองได้ การฝึกปฏิบัติเหมือนกับการทำงาน ความรู้ที่ได้จากหนังสือ สุดท้ายแล้วมีเพียงผิวเผิน การจะรู้ให้ถึงที่สุด ต้องลงมือปฏิบัติ ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ขอให้เริ่มตั้งแต่บัดนี้เถิด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก